ให้ปัญหาทุกข้อจบที่เรา ด้วย Cal-D3 Plus K2 อาหารเสริมบำรุงกระดูก ข้อ จาก TL by TSUYOI
ฟันธงอิ๊งค์รอดยากหลุดทั้งครม.เปิดข้อมูลชัดๆเลขาสมช.จุดอ่อนพยานหักล้างไม่ได้กรรมการข้าราชการถูกหักคอลากขึ้นศาลจากที่มีการรายงานถึงการชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญของแพทองธารต่อข้อสงสัยในการเสนอผลประโยชน์ให้ฮุนเซนขณะที่พยานค่ะอย่างเลขาสมช.อาจเป็นจุดอ่อนหรือไม่ซึ่งเรื่องนี้ค่ะผู้รู้และนักกฎหมายหลายรายก็ได้มีการให้ความเห็นที่ตรงกันแบบฟันธงว่ารอดยาก ทั้งนี้มีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับคดีดังกล่าวที่น่าสนใจโดยเมื่อวันที่ 14 สิงหาคม 2568 ที่ผ่านมาดร.ณัฐวุฒิ วงศ์เนียม นักกฎหมายมหาชนมีการกล่าวในรายการสีสันการเมืองแบบเด้งๆทางช่อง YouTube แนวหน้าออนไลน์ดำเนินรายการโดยบุญระดมจิตดอนในกรณีที่ศาลรัฐธรรมนูญมีการนัดไต่สวนพยานจำนวน2ปากคือนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีผู้ถูกร้องและนายฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.ดร.ณัฐวุฒิค่ะกล่าวบางช่วงที่สำคัญว่าตัวแปรหลักคำชี้แจงของนางสาวแพทองธารฟังขึ้นหรือไม่หากพิจารณาจากการนำพยานมาไต่สวนปากนายฉัตรชัยที่ระบุเกี่ยวพันในฐานะผู้ทำงานร่วมกับผู้บัญชาการเหล่าทัพทุกเหล่าทัพและเป็นบุคคลที่ทราบถึงเจตนาอันแท้จริงของตนเองในการสนทนากับฮุนเซนประเด็นที่ฝ่ายสวสีน้ำเงินร้องว่านายกรัฐมนตรีขัดคุณสมบัติตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ทำให้พ้นจากตำแหน่งหรือไม่ประเด็นหลักเพราะการขาดคุณสมบัติเป็นอิทธิฤทธิ์รัฐธรรมนูญฉบับปราบโกงกรณีคลิปสนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารกับฮุนเซนศาลจะกำหนดประเด็นสั้นขึ้นตัดสินง่ายขึ้นเนื้อหาจะแยกเป็น2กรณีกรณีที่1ความเห็นต่างลักษณะฝ่ายตรงข้ามกับแม่ทัพภาคที่2และกรณีที่2นางสาวแพทองธารพูดว่านายฮุนเซน uncle อยากได้อะไรก็บอกมาได้การสนทนาอาจตีความข้อเท็จจริงในกรณีที่2อยากได้อะไรก็บอกมาได้ในลักษณะกว้างว่าเอื้อผลประโยชน์ให้แก่ต่างชาติหรือไม่แม้จะนำพยานปากนายฉัตรชัยมาเบิกความหักล้างถึงเจตนาไม่อาจหักล้างได้เพราะเจตนาเป็นเรื่องภายในกรรมเป็นเครื่องชี้เจตนาดร.ณัฐวุฒิระบุว่าเหตุผลเช่นนี้เพราะมาตรฐานจริยธรรมปีพ.ศ.
2561 ข้อ 8 กำหนดให้ผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริตไม่แสวงหาประโยชน์ที่ไม่ควรได้สำหรับตนเองหรือผู้อื่นจุดอ่อนพยานฝ่ายผู้ถูกร้องตัวแปรหลักในขณะที่สนทนาระหว่างนางสาวแพทองธารกับฮุนเซนส่วนนายฉัตรชัยพยานไม่ได้อยู่ด้วยหรือกำกับในขณะพูดคุยและไม่ได้ยินในขณะพูดคุยเจตนาแท้จริงตรงนี้ขณะพูดคุยและระยะเวลาห่างกันผู้สื่อสารอาจเปลี่ยนเจตนาแท้จริงได้เพราะในขณะนี้นางสาวแพทองธารและฮุนเซนยังไม่มีสาเหตุโกรธเคืองกันดังจะเห็นได้จากการแถลงยอมรับว่าพูดจริงแบบไม่ทันตั้งตัวสู้คดีเป็นจุดอ่อนมีผลต่อน้ำหนักพยานเพราะอาจจะเป็นการเบิกความช่วยเหลือนางสาวแพทองธารได้เพราะเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาทำให้พยานปากนี้มีน้ำหนักน้อยอย่างไรก็ตามค่ะดร.ณัฐวุฒิกล่าวว่าจากคลิปเสียงประเด็นอังเคอร์อยากได้อะไรก็บอกมาศาลอาจตีความหมายกว้างว่าเป็นกรณีให้อดีตผู้นำกัมพูชาได้ใช้ประโยชน์ในตำแหน่งของตนเองได้กระทบต่อความมั่นคงของประเทศฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมร้ายแรงทำให้สถานะความเป็นรัฐมนตรีสิ้นสุดลงตามมาตรา 170 และทำให้คณะรัฐมนตรีพ้นจากตำแหน่งทั้งคณะตามรัฐธรรมนูญมาตรา 167 วงเล็บ 1นอกจากนี้ดร.ณัฐวุฒิค่ะยังมีการอธิบายว่าหลักสำคัญโดยเฉพาะตามรัฐธรรมนูญมาตรา 219 ในการออกข้อกำหนดมาตรฐานจริยธรรมปี 2561 บังคับใช้กับสส สว หรือรัฐมนตรีด้วยดังนั้นนางสาวแพทองธารอย่าไปฝุ่นเข้าตาหลงต่อสู้เฉพาะการกระทำไม่ฝ่าฝืนประมวลจริยธรรมนักการเมืองแต่ต้องไปหักล้างมาตรฐานจริยธรรมปีพ.ศ. 2561 ข้อ 8 ให้ได้หากพิจารณาภาพรวมนั้นพยานบุคคลที่นำไปหักล้างกับคลิปกล้าฟันธงเลยว่านายกรัฐมนตรีโอกาสรอดยากเพราะศาลรัฐธรรมนูญตีความได้หลายนัยยะและพยานหลักฐานฝ่ายผู้ถูกร้องแทบจะหักล้างไม่ได้พูดภาษาชาวบ้านพยานหลักฐานฝ่ายผู้ถูกร้องฟังไม่ขึ้นล่าสุดค่ะวันนี้ 15 สิงหาคม 2568 คอลัมนิสต์ชื่อดังของไทยโพสต์ผักกาดหอมก็ได้มีการเผยแพร่บทความเกี่ยวกับกรณีดังกล่าวด้วยโดยมีการใช้หัวข้อเรื่องว่าคำชี้แจงโกหกทั้งแพรซึ่งมีเนื้อหาบางช่วงที่สำคัญว่าคดีคลิปเสียงสมเด็จวุ้นเส้นกับแพทองธารที่อยู่ในศาลรัฐธรรมนูญจะจบลงในวันที่ 29 สิงหาคมนี้มีแนวโน้มสูงได้เปลี่ยนรัฐบาลนอกจากคำชี้แจงของแพทองธารแล้วยังมีพยานอีกหนึ่งปากคือฉัตรชัยบางชวดเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติก็ประหลาดดีครับพูดกันสองคนมีล่ามเป็นคนเขมรแต่ให้เลขาธิการสมช.เป็นพยานราวกับว่าคำพูดที่ปรากฏในคลิปเสียงเป็นมติของสมช.
ที่เลขาธิการสมช.ได้รับรู้ทุกถ้อยคำก่อนที่นางสาวแพทองธารจะโทรไปหาอังเคิลวุ้นเส้นถ้าเป็นแบบนี้เท่ากับลากสมช.มาร่วมรับผิดชอบด้วยใช่หรือไม่เป็นกรรมของข้าราชการไทยครับถูกหักคอไปเป็นพยานในศาลก็ต้องไป